เอา มันตัวแก๊สอะเพื่อน ไปบนหัว
ร่วงไป
เฮ้ยแหลก
เออกูยิงไม่โดน
แตกหมด เราช่วยใครก่อนดี
นี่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  ย่อง สัตว์
อ่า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 
อุ้ย จบสักที
ไม่ใช่กู ไม่ได้
เออ เอา ชุบล้มเหลว หนึ่งนั่นเลย
แป๊บนึงนะกูขอ เออชิวทางอ้อมแป๊บ
เฮ้ยหลังมาเข้าไปในบ้าน ไอสัตว์มาได้ไง ไป
Wait him, bro. Don't fight, don't fight.
เฮ้ยด้านล่างด้านล่างมาด้านล่างมา มันอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
สัตว์เอ้ยไม่มี energy แล้ว
เฮ้ยเพื่อนด้านหลัง
ร้อยหนึ่ง
มี energy เหลือกูไหม
Energy Energy มามามา
โอเคดี
ไม่มีจังหวะที่จะได้ยิง เฮ้ย ปีนไม่ได้ด้วย
ตาย
โอ้พวกมึงมีขาดไซลิงกันบ้างไหมเนี่ย
สองตัวไปเปล่าพร้อมยัง
ตรงไหนไปดิ
สองตัว
ไฮกราว
อยู่แบบ
มันตาแดงนะ
ข้างบนจะแตก
อุ้ยเออ
ขอชาร์จชิลแป๊บโอเคมาละ จอยเดอะวอลละ
ได้ตัวหนึ่ง สวย
เอาหมดแล้วเหรอโอ้โหเร็วจัง
กูยิงไม่โดนสักนัด
นี่เหรอ
เออมันมีใกล้ตรงเราตัวหนึ่งอะ
ได้ตัวกูได้ตัวกูได้ตัวได้อีกตัว
ไปไหนวะอีกตัวหนึ่ง
มีโรบ้าด้านหลังโรบ้าตรงรถเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ มาจริงเหรอ
เข้าเลือด
เข้าเลือด
กูโดนหลอยกูโดนหลอย
เรียบร้อยหนึ่ง
มีตรงนี้หนึ่ง
ยิงมัน
เข้าเลือดแล้วเข้าเลือดแล้ว
โอ้โหกูยิงโดนไอพีหมดเลยไอ้เหี้ยนี่
มาน่ารำคาญนักมามาจิ้มซะด้วยดี
คนเดียวอ่ะ
เหลือเวทเวทหนีไปละ
อ๋อตีใหม่ตีใหม่ตีใหม่
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ลงข้างล่างลงข้างล่าง
เดี๋ยวมึงต้องเข้าวงนี่หว่าเราไปตักใกล้ๆก่อน
เจ็บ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 
ไล่แม่งเลย
ลงมายัง
ตาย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 เฮ้ยสองตี้สองตี้เรากับมันเรากับมันสองตี้เรากับมัน
ตรงนู้นที่หนึ่ง
โอ้มาตรงกูแถวตั้งแต่ตอนไหนวะ
ก่อแตก
ฟรีฟรีล่างนี้
อืม
ล่างนี่เนอะ
ล่วงหนึ่ง
นี่นี่กอสองตัวสองตัว
ตัวนี้ก็แตก
ไปหาเมืองสองลุกมันมันลุกมันลุก
ตัวหนึ่งแท็ก
ไว้ไว้ไว้อยู่ไว้อยู่
ไป
เออ
ไอ้เหี้ยจังหวะสุดท้ายทำไมยิงไม่โดนก็ไม่รู้ครับ
เฮียอย่างเดือด ไม่ต้องห่วงมึงออกมาเมื่อไหร่มันก็ตายมันนั่นแหละ
มึงเกาะอะไรมึงว่า
ก่อน่าจะก่อฟ้ากันเยอะอยู่ อาจจะมีก่อม่วงก็ได้ ไอ้เหี้ยพวกนี้มันรีบวิ่งใส่
เฮ้ยกูได้บัตรนึงกูได้บัตรนึง
ขอฟ้า
เฮ้ย
อื้อ
ก็แตกก็แตก
มันเหลือคนเดียวด้านนอกอะ ออกมาก็ตี
<laughs> เพื่อนมึงแตกไอ้ควาย เออเพื่อนแตก เล่นเหี้ยอะไรกันเนี่ย สนุกไหม
มีคนหนึ่งล่วงไปละ
ตัวเหลือตัวนึง อะไร
โอ้โหเฮ้ย จับคนได้จับคนได้แล้วโอ้ย บ้านหลังนู้นคนหนึ่งโล
Hello, motherfucker.
ก่อแตก มีตี้ใหม่มาเพิ่มเพื่อนรีบเคลียร์แล้วออกมา
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยจะลอยกูหรือไงวะออกไปออกออก ออกก่อนนะ
ไอ้เหี้ยอะไรวะมันไม่ตายได้ไงวะ
สัตว์ตกใจ
เจ็ดแม่สองทางเลยสัตว์
ไปบ้านเดิมที่อยู่มันจะได้ห่างหน่อย
ไป
ตั้งหลังได้อีกหนึ่งไป จะบอก
ไปจะโลนะ
ถอยมาถอยมาถอยมา กูได้กูได้ตัว
เป็นทองนะ
คุณโดนตี้ไหนครับนี่ด้านล่างเนี่ย ระวังด้านหลังด้านหลัง
ถอยมาถอยมา
ร่วงโอ้ยไอสัตว์ <laughs>
มันมีด้านหลังมา
นี่ยังไม่ชุบนะ
แป๊บนึง ยื้อไว้แซก
นี่ไม่ชุบ ไปฆ่ามันก่อนก็ได้ มาแล้ว
ไม่ให้เก้า
โอ้ตูนตูน
อ้า
เดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบ หายตัวไม่มีใคร
ครบเลย มีระเบิดไหมจ่อมเข้าไป
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอตัวเนี้ยมันเหลือตัวเดียวกูว่าเอาก่อนเอาก่อนเอาด้านหลังก่อนเชื่อกู เฮ้ย เฮ้ยไม่มีได้ไงวะ
โค
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นได้ ดูขวามึงด้วยนะไอ้กอน พูดเลยว่า มันก็ยังงงก็ยังรอด นี่นี่นี่กูเห็นละกูเห็นละ อืม
แม่งหนังเหนียวจังวะ
ไลซ่อนยังรอดนะกูพูดเลย
เออ หนังเหนียวชิบหาย ออกมา ออกมา อ๋อ ด้านนู้นเหรอด้านนู้นเหรอ มันออกมานะ
ไม่มีใคร
อีฮอริซอนอยู่นี่ เดี๋ยวไปดูอีฮอริซอนให้
ยิงดิยิง
เนี่ยฮอริซอน
เฮ้ย
เออ จบข่าว มันมาจากข้างหลังพวกมึง ตรงนี้
ไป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 
ไอ้ก็ติก
ไปมา
ก็ติกโลแล้ว มากูทำเกาะมันแตกหมดเลย
ก่อแตกสองตัว
กูรอได้ฟัง กูกำลังอ้อมไปทางข้าง หลังนะ
เดี๋ยวกูตกกูตกไอ้เปรต
น้องได้ตัวหนึ่ง
เฮ้ยกูตกไอ้ สวย
ยิง
ไอ้ รัวปืน
ไอ้สัตว์กูตกไอ้เหี้ยไม่รู้จะขึ้นทางไหน
มันหมดแม็กละ โอ้สามพัน
ジョルノ・ジョバ。